ของลดราคา ถ้าไม่ใช่ของลดราคาไม่ได้เงินแม่สมศรีนะคะ เพื่อนๆค่ะ จาก 56 ปอนด์ 56 ปอนด์ 99 p ลดเหลือ 42 ปอนด์ มาดูกันว่าจะดีหรือเปล่ารองเท้าใส่ทำงาน แม่สมศรีจำอวด เมียฝรั่งจำเป็น วันนี้มีอะไรมาอวดก็คือ ของลดราคาเห็นหรือเปล่าเนาะของลดราคารองเท้าใส่ทำงานนะคะเพื่อนๆค่ะจาก 56 ปอนด์ 99 p เกือบ 57 ปอนด์ลดเหลือ 42 ปอนด์นะคะเพื่อนๆค่ะถูกมาก ถูกมากนะคะ เอา 40 คูณเข้าไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็คือรองเท้าทำงานค่ะเพื่อนๆค่ะ จะมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน อยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูกัน <coughs> นี่ค่ะ เอาออกมาจากกล่องแล้วทำไมต้องเป็นยี่ห้อนี้ แม่สมศรีใช้ยี่ห้อนี้ใส่ทำงานนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าคุณสมบัติของเขาก็คือใส่แล้วสบายเท้า สบายเท้ามาก ใส่ทั้งวันเราไม่มีการปวดเท้าแน่นอน ใครไม่เชื่อไปหาซื้อมาลองกันนะคะ รีบจัดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้กำลังลดราคานะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เป็นคู่ที่สองที่แม่สมศรีได้มานะคะ ตั้งแต่ทำงานเนอร์เซอรี่มา ตั้งแต่ปี 2019 ใส่คู่เดียวใส่ทุกวันค่ะเพื่อนๆค่ะจนตอนนี้คู่เก่าก็คือข้างหน้านี้ออกไปหมดแล้ว ไม่ได้ทากาวนะคะ ยี่ห้อเดียวกันอันนี้เลยยี่ห้อเดียวกัน แต่ว่าเป็นคนละแบบทำงานมา4ปีกว่า ไม่เคยเปลี่ยนรองเท้าเลยใส่คู่เดียว อันเก่าซื้อมา 60 ปอนด์นะคะเพื่อนๆค่ะคู่หนึ่งตอนนั้นก็ 2,000 กว่าบาทเนาะใส่ทนมาก ทนน้ำทนกระแทก ก็คือใส่ยังไงบอกเลยว่าไม่ปวดเท้าไม่ปวดส้น ใส่เดินใส่วิ่ง แต่ว่ารองเท้ายี่ห้อนี้เหมาะสำหรับการเดิน เพราะเขาทำมามีประโยชน์ต่อเท้านะคะ ข้างในนี้บอกเลยว่านุ่มมาก นุ่มมาก แม่สมศรีใส่เบอร์ นี่จะเป็นเบอร์ 5สำหรับ UK นะคะ บางรุ่นก็จะใส่เบอร์เป็นเบอร์4ครึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะก็คือทำงานเนาะเราก็ลงทุนนิดนึงเพื่อความสบายเท้าของเราเพื่อความสะดวกสบาย เวลาเราใส่ทำงานก็คือไม่เหนื่อยด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะเวลาเราเดินเราวิ่งทำนั่นทำนี่ก็คือ 3-4 ชั่วโมงที่แม่สมศรีทำงาน เดินตลอดไม่มีนั่งนะคะ ยืนทำกับข้าว ยืนหั่นผัก ยืน เก็บถ้วยเก็บจานไม่ได้นั่งเลยนะคะเพื่อนๆค่ะถ้าจะได้นั่งอีกทีก็คือเวลาเลิกงานเราออกจากที่ทำงานแล้วเราก็มานั่งพักในรถก่อนที่จะกลับบ้านนี่แหละค่ะ อยากจะมานำเสนอวันนี้แม่สมศรีก็เรียกไม่ถูกว่ายี่ห้ออะไร Skechers อาจจะออกเสียงไม่ถูกนะคะ เพราะว่าเราไม่ใช่เจ้าของภาษาเนาะแต่ก็มาเล่าสู่กันฟังว่ายี่ห้อนี้ก็คือแบบ ใส่แล้วสบายเท้ามาก ใส่วิ่ง ใส่เดิน ใส่ออกกำลังกาย เหมาะสำหรับคนที่ มีปัญหาเรื่องปวดเท้าเวลาใส่รองเท้าแล้วปวดเท้าเวลาใส่รองเท้าไปเดินไปวิ่งแล้วปวดเท้ากลับมาปวดน่อง ปวดส้นเท้านี่แนะนำเลยยี่ห้อนี้นะคะ คือแบบดีมากนะคะเพื่อนๆค่ะ ตั้งแต่แม่สมศรีค้นพบยี่ห้อนี้ก็คือหลงรักยี่ห้อนี้มากไม่เคยรักรองเท้ายี่ห้อไหนเท่ากับยี่ห้อนี้ก็ลงทุนนิดนึง เราลงทุนเสียเงินนิดนึง แต่ว่าแม่สมศรีไปซื้อตอนที่เขาลดราคาเนาะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าถ้าให้ซื้อในราคาเต็มแม่สมศรีอาจจะสู้ไม่ไหวนะคะ เขาเขียนว่าอะไรเนาะข้างกล่องเดี๋ยวขออนุญาตอ่านแป๊บหนึ่งนะคะ อ่านก็ไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่นะคะ แต่ก็พยายามสะกด Memory Memory อ่านไม่อ่านไม่อ่านดีกว่าค่ะเพื่อนๆคะอ่านแล้วเดี๋ยวสะกดภาษาเขาเพี้ยนไม่อ่านเลยดีกว่า จะดีที่สุดใช่ไหมคะเพื่อนๆคะ ไปตำกันนะคะเพื่อนๆคะไปหาลองมาใส่ ใส่เดินเล่นใส่ช้อปปิ้งใส่ไปเที่ยวที่ไหนบอกเลยทำไมแม่สมศรีต้องเลือกสีดำเพราะว่า ใส่ทำงานเนาะเราใส่ทำงาน ที่ทำงานบังคับให้ใส่รองเท้าสีดำแต่ว่าถ้าจะเป็นส้นสีขาวตรงรองพื้นเป็นสีขาวก็ได้นะคะ แต่ตอนที่แม่สมศรีไปเลือกก็คือชอบแบบดำหมดเลย เวลาเราทำความสะอาดในครัวในอะไร ก็คือแบบเวลาเปื้อนอะไรเราก็จะแบบไม่ค่อยเห็นเนาะไม่ค่อยเห็นว่ารองเท้าเราเปื้อนเนาะก็เลยเลือกเป็นสีดำเพราะว่าคู่เก่าก็เป็นสีดำค่ะ คู่เก่าก็เป็นสีดำสายที่เลือกเป็นสายแบบนี้เพราะว่าแม่สมศรีจะไม่ค่อยชอบ เวลาเราสอดเท้าเข้าไปเราไม่ต้องเสียเวลามัดค่ะเพื่อนๆค่ะก็คือ ใส่เข้าไปได้เลยเราไม่ต้องมัดไม่ต้องอะไรก็คือเขาทำมาแบบนี้สำเร็จรูปแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยค่ะ ก็มาเล่าสู่กันฟังมาแชร์มารีวิวนะคะ วันนี้รีวิวรองเท้าทำงานค่ะ ใส่สบายนุ่มเท้าเหมาะสำหรับคนที่ยืนนานๆนะคะ ยี่ห้อนี้บอกเลย ยืนนานๆหรือว่ามีปัญหาปวดน่องปวดเท้าหรือว่าเดินนะคะเพื่อนๆค่ะบอกเลยว่ายี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวก็คือเขาทำมาสำหรับ สำหรับคนที่เดินนานๆค่ะเพื่อนๆค่ะแม่สมศรีก็พูดตามที่แม่สมศรีสัมผัสนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ใส่ รองเท้ายี่ห้อนี้ ไม่ว่าจะเดินขึ้นเขาลงห้วยเดินกี่กิโลกี่ไมล์วันวันหนึ่งบอกเลยว่า เราไม่ปวดเท้าไม่ปวดน่องแน่นอนค่ะเพื่อนๆค่ะนี่แหละค่ะ มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ยี่ห้อนี้รีบไปหาตำนะคะ เพื่อนๆค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใด แม่สมศรีต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ แม่สมศรีถ่ายทอดออกไปในส่วนที่แม่สมศรีได้รับรู้และสัมผัสมาค่ะ พรุ่งนี้ก็จะใส่ไปทำงานแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ